นี่จะเป็นคนโวยวายแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจมีไนน์
ไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอะไรวะ
อ่ะวันนี้วันนี้
เออตื่นเต้นอ่ะ
เธอจะตื่นเต้นตั้งแต่บนเวทีตกลงหน้าสัมภาษณ์ไม่ได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ระระดับเจมีไนน์แล้ว
เอ้ยเฮ้ย
โน้ยตื่นเต้น
โอ้โห
เหรอไม่ซับหน้าเลยเหรอเจ๊
เออ <laughs> ครับผม
อ่ะวันนี้ครับวันนี้ครับ
เอาเอาหน้าเอาหน้าถึงจะซับหน้า
เอาไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย
เออ
อาเจมีไนน์กลับในงานวันนี้หนึ่งค่ะขับของคุณตัวหอม
ครับ ครับผมก็งานวันนี้ครับของ Breeze Excel ครับ เป็น Signature Scent Club ครับผมก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ก็ผมนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่
ครับ
Central World ครับ เป็นลานอีเดนก็
อ่า
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ มีกลิ่นหลาย ๆ กลิ่นให้มาเลือกชมกันแล้วก็เลือกดมกันอืม
อ่าข้อ
อย่างนี้ไม่มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ใช่
เออข้อดีของมันก่อน
มีความพิเศษยังไงบ้างเหรอ แต่ละกลิ่นก็มี
เออ
character ที่ต่างกันละกัน
อ่า
อ่าอย่างเนี่ยสีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เอ่อจะเป็นสีแดงครับผม
อ่า
Breeze กลิ่นสีแดงก็จะเป็นเอ่อมีความหรูๆนิดนึง มีความติด glam นิดนึง
อ่า
แต่ว่าอีก สาม กลิ่นก็ใช้ได้ในวาระโอกาสอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้าก็สดชื่น
อ่า
clean clean หน่อยอะไรอย่างเงี้ยสีชมพูก็หวานๆหน่อยอ่ะ
แต่ละกินสามารถใช้ได้ใจต่างต่างโอกาสกันเออ
สี ใช้ได้หลายหลายโอกาสหลายโอกาส แต่ส่วนตัวนะที่ผมใช้ everyday เลยจะเป็นสีแดงครับผม
เอาเราก็ชอบสีแดงเลย
ผมชอบสีแดงอยู่แล้วไง ก็เลยเลือกกลิ่นนี้
เออ
อย่างนี้เลยแต่กินเนื้อก็หอมจริงนะ
ใช่ใช่ หอมมากหอมมากหอมมาก
เขาบอกติดหอมยาวนานเลย
ยาวนาน สี่สิบห้า วันอะอะคิดดู
อืม เออ
แล้วพวกคราบอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ขัดออกหมดแบบคราบนู่นนี่คือออกหมด
เกิดเรื่องการ อืม
ใช่
คุณคุณพิเศษคุณรักในการเป็นผงซักฟอกในการขจัดคราบก็ยังมีอยู่ไม่ใช่หอมอย่างเดียว
อ่าใช่ <laughs> อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วก็คือแบบพวกคราบพวกแบบอ่าเวลากินเลอะเวลาแบบไปเล่นกีฬานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเลอะอยู่แล้ว
เออ อืม อืม
แล้วก็เนี่ยแหละก็ขัดคราบออกแบบขยี้นิดนึงก็ออกแล้ว
อืม
แล้วก็อันนี้ก็มีกลิ่นหอมด้วยสี่สิบห้าวัน อืมใช่
อ่า เคยซักผ้าเองปะ
อะไรครับผม
เคยซักผ้าเองบ้างไหม
เคยซักผ้าเองนะอะ
อ่าอ่าอ่า
พูดไปอาจจะไม่เชื่อ
นี่ เอ
อ่ายังไงยังไง
อ
จริงๆจริงๆจริงๆผมเคยซักผ้าเองตอนตอนผมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองดูว่าเออเป็นยังไง
เออ เออ
แต่คือมันจะมีซักเครื่องกับซักมือใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมซักเครื่องมันอ่อนไปมันอ่อนหัดไป
อ่าอ่า
ต้องลองซักมือ
ซักมือเออ
แต่ต้องลองซักมือก่อน
เออ
เริ่มเริ่มเจ็บละ
อ่
อ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบขยี้สักเท่าไหร่
า
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Breeze
นี่
เอ้
เฮ้ย
ย
โอ้โถเอ้ย
อยู่เป็นเวอร์
ง่ายเลยง่าย
เป็นไงล่ะ
เอา
เลย
ก็ง่ายเลยไม่ต้องขยี้อะไรเยอะ
ฝากรถ
เออ
เออแบบเอาลงไปชึบอุ้ยหอมด้วย
เออ
เออเออ
งง
เออเอาฝากเลยฝากเลยลูก
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อ Breeze นะครับผมก็มีสี่กลิ่นมาใหม่นะครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับผมก็มีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะมากๆเลยภายในปีนี้นะครับก็เอ่อฝากด้วยสำหรับ Breeze ด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับ
ไปเจมีไนน์ ไปให้กำลังใจน้องโฟร์ทมา
อะไรครับผม
ไปให้กำลังใจน้องโฟร์ทมา
ทำไมอะครับ
อ่ะตอนช่วงงานศพคุณพ่อน้องโฟร์ทเออ
อ๋อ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 ใช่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 ครับผมครับ
หลายคนชมว่าเราเป็นแบบว่าช่วย support อย่างดีเลยกันเรื่องการให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอก็
อืม
ก็คือเออผมเศร้าไปกับมัน <laughs> ผมเศร้าไปหมดจริงๆนะคือแบบเออมันเป็นอะไรที่กระทันหันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เอ่อในฐานะที่เออเป็นเพื่อนคนหนึ่งรู้จักกันมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะคือ เราก็ เสียใจกับเขาด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ยครับผมเพราะว่าตอนที่เรารู้เราก็ไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
อืมเราก็เป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะเขาอ่ะเป็นคนที่รักครอบครัวมากอยู่แล้วเป็นคนที่แบบ ค่อนข้าง sensitive กับเรื่องครอบครัวเนี่ยครับผมเออใช่เราก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าน่าจะหนักแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่โทรไปเขาบอกเขาไม่เป็นไรเขาโอเคผมก็บอกโอเคบ้าเลยไม่ <laughs> พูดพูดได้ว่าเออไม่ไม่โอเคก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่โฟร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะ
อืม
เออชื่นชมมากเลย
อืม
ใช่ใช่
เป็นไงฮะตอนที่แบบว่าเขาเห็นเราไป ให้กำลังใจไปอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรา
ก็พยายามไปให้ได้เยอะเยอะๆอะครับผมก็วันแรกก็ไปวันวันที่ จี เอ็ม เอ็ม เป็นคนจัดก็ไปวันเผาก็ไปครับผมก็ก็พยายามไปไปเป็นกำลังใจนี่แหละเพราะว่า เออคือ มันเป็นช่วงที่เขาต้องการกำลังใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่
อย่างเขามีแบบนี้พูดอะไรกับเราบ้างแบบว่าแบบขอบคุณมากที่มาหรืออะไรมีไหม
มีมีมีเขาเขาพูดอยู่แล้วแต่ว่าตอนตอนที่อยู่ที่นั่นคือเขายิ้มให้ทุกคนเลยนะ
อืม
เออก็บอกว่าเก่งจังวะเข้มแข็งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็วันเผาก็เรียกว่าอะไรก็คือ โฮปล่อยโฮเหมือนกันผมก็ยืนดูแล้วผมว่าโอ้สงสารว่ะ <laughs> เออใช่คือไม่คิดว่ามันจะเป็นห่วงมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็นั่นแหละ
มันเหตุการณ์นี้มันให้ข้อสติเตือนใจอะไรเราบ้างอะเป็นยังไง
อืม เตือนใจอะไรบ้างเหรอ ก็เตือนใจว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้แล้ว <laughs> เออมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เอ่อข้อคิดอีกอย่างเออให้อะไรบ้างเหรอ ก็ให้ ให้ผมรู้นี่แหละว่าผม รักมันมากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยอ่ะ
อืม
คือเออเราอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าแบบก็ผูกพันอ่ะรู้สึกผูกพันมากๆอืมแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรเราก็พร้อมที่จะ support ตลอดตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ความรู้สึกนี้มันมาจังหวะไหนจังหวะที่รู้สึกว่าไอ้เพื่อนเรากำลังสูญเสียสิ่งที่รักไปอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืมคือจริงๆคือจริงๆอ่ะ <laughs> คือไม่ได้คือเราไม่เคยมีปัญหากันเลยอ่ะ
อา
ก็คือแบบทำงานด้วยกันมา happy กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบในวันที่คนคนหนึ่งแบบกำลังอ่อนแอที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออในในเมื่อเราอยู่กันมาในช่วงช่วงเวลาแบบเราลำบากมาด้วยกันเราทำนู่นทำนี่มาด้วยกันอะไรมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เขาลำบากที่สุดเราก็เราก็ต้องไปอยู่กับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับอย่าง
อืม
อืม
อย่างตอนเราวิธีเรา heal ใจเขาหรือว่ามีวิธียังไงบ้างที่ heal ใจเขาได้อะไรเงี้ยเช่นพาไปกินหรืออะไรบ้างหรือแบบ
จริงๆผมว่านะ ทำให้เขาคิดเรื่องอื่นอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เป็นสิ่งที่น่าน่าจะ work นะเพราะว่าเวลาอะอย่างมาทำงานมานู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาแบบเออไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นก็จะโฟกัสกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วแล้วนั่นแหละผมก็ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยเขาได้ดีอยู่ประมาณนึง
ครับ
รักเขามากขึ้นต่อไปจะดูแลเขายังไงอะ
ก็ก็เขาดูแลตัวเองได้ครับ
<laughs>
ไม่ต้องมาหวังจิ้นนะครับ
เออ
เออแบบเออก็นั่นแหละรักรักมันอะรักรักเพื่อนเออ
เออ
ใช่ใช่
เออ
เจมได้บอกโค้ดไปด้วยตัวเองปะ
เออ
ว่า
ว่าแบบเออเราเป็นห่วงเขาเรา
รู้สึกว่ารักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอก
เอาบอกผ่านสื่อแล้ววันนี้
<laughs> มันรู้อยู่แล้ว
เอ
เออคือแบบ
อ
แค่แค่มองตากันผมว่าวันนั้นแบบแค่มาก็โอเคแล้ว
ใช่คือ เออใช่คือคือผมคิดว่าแบบ การที่เราไปในเราอยู่ในทุกช่วงเวลาของเขาใน
อืม
ในในช่วงเวลาที่ต่ำที่สุดกับดีที่สุดของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ นั่นแหละมันถือว่าเราผ่านอะไรกันมาด้วยเยอะๆแล้วมันจะทำให้เรายิ่งรักกันยิ่งผูกพันกันยิ่งนู่นนี่กันอืม
กัน ตอนตอนที่เขาเจอหน้าเราครั้งแรกเขาน้ำตาซึมเลยหรือว่าเวลาเขาไปเราไปจับไปปลอบน้ำตาเขาร้องไห้กับเราบ้างไหมอะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่แล้ว
โอ้เข้มแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริงๆนะ เออผมก็งงอะไรวะเก่งจังแต่ว่า
เออ เออ
คือเขาก็น่าจะกลับไปร้องแหละอืมผมก็ถามแม่ถามอะไรพวกเนี้ยว่าเออโฟร์ทเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอืมก็เขาเขาก็บอกเออก็หนักอยู่โฟร์ทไม่กินข้าวอะไรเงี้ยก็เลยบอกมันให้มันไปกินข้าว
อืม เออ
เออกินข้าวบ้าง
ตอนตอนนี้เขาพร้อมกลับมาทำงานหรือยังเพราะจะเจอศึกใหญ่ที่กำลังจะรออยู่ไม่กี่วันนี้ แอล โอ แอล
โอ้ยพร้อมนานแล้วครับผมพอโฟร์ทโฟร์ทพร้อมตลอดอยู่แล้วครับ
อืม อ่า
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
อืม
ซ้อมกันนานแล้วแหละก็ถือว่าตอนนี้เริ่มรวมรวมตัวกัน
อืม
คือ แอล โอ แอล มีคนเยอะมากแล้วคิวแต่ละคนที่จะมาซ้อมรวมกันเนี่ยมันยากมากอืมแต่ว่าตอนนี้แหละใกล้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ซ้อมรวมกันหมดทุกคนแล้ว
เออ ที่เราสังเกตได้ตอนนี้สภาพจิตใจเพื่อนพร้อมกลับมาทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
อ่า ก็พร้อมครับโฟร์ทโฟร์ทเรียกว่าอะไรทุ่มเทกับงานครับผม
อืม อ่าอย่างคู่
ใหม่ใหม่เท่ปะ
เออลุคทรงผมทรงผมจะจะไม่
ลุคใหม่เท่ปะ
connection แล้วเนี่ย connect แล้วเนี่ย
skinhead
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 เออ
เออใช่เดี๋ยวผมไปทำด้วย
เอาเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เออ พูดแล้วนะ
<laughs> หยอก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 ไม่เอาไม่เอา
เอออ่ะอย่างโชว์ของพวกเราจะเป็นยังไงฮะสำหรับ แอล โอแอล
ไม่เอาสิ spoil ไม่ได้สินะ
เออเราเฮ้ยมันต้องหกคู่อ่ะมันก็ต้องมี
เออ
นะ
part ของคู่เราบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
มี part คู่อยู่แล้วครับผม
เออ
ก็ก็เหมือนทุกๆปีแหละที่ผ่านมาเป็นยังไงก็ จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดีกว่านั้นด้วยครับผมก็จะมีแบบ
อ่า
part ใหม่ๆมาให้ได้ได้ชมกันแล้วก็แบบ collab ใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจมคิดว่าแฟนๆจะได้แก้บนไหม
แก้บนเรื่องอะไรครับผม
ที่เขาแบบบน stage ในฝันไว้ว่าแบบอยากเห็นเจมอยู่ใน stage นู่นนั่น
มีมีการแก้บนกันเกิดขึ้นหนึ่งแน่นอน
เอ
เอ
เออ
อ
อ
เนี่ยเตรียมเตรียมเลยใช่ไหม
เออ อะไรครับ
ว้าวล่ะ
หมายถึงว่าเตรียมแก้บนได้เลย
เตรียมแก้บนได้เลยคือ
เออ
เออผมแบบพยายามทำให้ทุกโชว์มันแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็เรียกว่าอะไรด้วยด้วยความที่เราก็ทำโชว์มาหลายๆอันแล้วอะไรเงี้ยอยากให้อยากให้มันมีความแปลกใหม่บ้างหรือไม่ก็แบบต่างจากคู่อื่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ เออรับรองว่าแต่ละคู่ก็คือจะมี เรียกอะไรอะมวลรวมที่แตกต่างกันแล้วกัน
ในใจเราอยากจะไป
ว้าวแน่นอน
collab กับใครมากที่สุดคู่ไหนมากที่สุด
เออ
อยาก collab กับใครมากที่สุดเหรอ แล้วแต่โชคชะตาจะตัดสินแล้วกัน
เอามันเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คุณไม่ได้อะไรจากผมหรอกโอ้
อะไร ไปเลยแบบ
เออ
อะไรนะ
แบบไม่ต้องเอาแบบความจริงฟุ้งๆไปเลยอยาก
ฟุ้งๆเหรอผมอยาก collab กับใครเหรอ
เออ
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 ผมอยาก collab กับพี่ถาครับ
โอ
โอ
เลย
้ย
เลยเหรอ
อุ้ยผมอยากเป็นคนแรกที่พาพี่ถาขึ้นมาบนเวที Impact มากๆเลยนะ
เอาเป็นไปเอาต้องทำให้ได้นะ mission นี้อะพี่ว่าต้องทำให้ได้
เออ
<laughs> ผมว่ามันก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรให้พี่ถานั่งดูสบายๆดีกว่า
เออ เออ
เรา collab กับใครดีเรา collab กับ Bruno Mars แล้วกัน
อ๋อ
โอ้ย
ค่าตัวเท่าไหร่ก่อน
ไม่รู้
อันไหนไหน spoil สามคำก่อนที่เราเนี่ยแอบ spoil สามคำไม่รู้หรอกสามคำไปจัดไป คิดยากนะ
ไม่รู้ครับ
เออ
นี่
<laughs> ไม่หลุด
รู้
เก่งว่ะ
เอออ่ะ
คุณอาจจะได้จากคนอื่นนะคุณไม่ได้จากผมนะ
อ๋อ อ่ะอย่าง line up เพลง line up เพลงอ่ะกับกับโฟร์ทตกลงกันยังไง line up เพลงจะจะร้องเพลงไหนยังไงเพลงคู่เพลงเดี่ยวอะไรเงี้ย
ไม่บอก
ไม่
อ่ะแต่แต่ก็จะจะมีเพลงที่เป็นแนวที่แตกต่างแล้วกันอ่ะ
อ่
น่า
เป็นแนวที่แตกต่างก็จะมีเนี่ยก็มีทั้งเพลงตัวเองเพลงคนอื่นเพลงนู่นนี่ก็มีเยอะครับ
า
เออ
ผมก็จะเป็นแนวที่ทุกคนน่าจะเรียกร้องกันมาเยอะแล้วกันอ่ะ
อ่า
spoil แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
เอางี้เอางี้เอางี้
เรียกร้องกันมาเยอะ
อ่าอ่า
มีเพลงที่คุณกรี๊ดไหมได้มาแล้วฉันได้มันมาแล้ว
เออ เออ เออ
เอาไม่ได้ปอนภูวินได้ไปแล้วไง
เอา
เอา
<laughs> อะไรนะครับไม่แต่เราก็มี replacement ที่ดีเหมือนกัน
เออ
คือเพลงเราเป็นเพลงโชว์ความสามารถไง
อ่า
เราแบบโอ้โอ้โอ้อาจารย์นี่
เอา
งงดิ เออป๊อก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 ตองเนี่ยอาจจะร้องเพลงนี้ก็ได้ไก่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 
นี่
เอ
ไก่ไก่
เอ
ไม่รู้
เออ
อ
อ
คุณจะเอาลูกคุณหนูของคุณขึ้น stage ด้วยไหมคะ
เออใช่ลูกอ่ะลูกลูกลูกคนอ่ะ
ไม่รู้ว่าลูกจะตื่นมาหรือเปล่า
อ่ะ
ปลูกสิปลูกปลูก
ไม่ได้โอ้เวลานอนเด็ก
อ่า
เด็กกำลังโต
เป็นสิ่งที่สำคัญเด็กกำลังโต
อ่าอ่า
ก็อาจจะต้องแบบเอ่อให้ให้นมบุตร
อืม
ก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าลูกจะตื่นมาทันเวลางานหรือเปล่า
เออ
อืมใช่
แต่ทุกคนอยากเจอลูกคุณมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วลูกผมน่ารัก
อ่า
เออ
แต่ลูกผมเก่งนะผมชอบมากเลย
เออยังไงยังไงยังไง
เออ
คือแบบเต้นเก่งนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ
คุยกับคนดูเก่งอ้อนเก่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออพร้อมให้ลูกทำงานไหมฮะ
อะไรครับผม
พร้อมให้ลูกทำงานไหม
ลูกทำงานเก่งกว่าผมอีก <laughs> หยอกหยอกทำงานดีเหมือนเหมือนกันอ่ะ
เออ
ได้พ่อมาเต็มๆเลยนะเนี่ยเออ
เออน่าน่ารักเด่น
เออ
อันนี้เป็นพ่อกับอะไรบ้านนี้เป็นพ่อกับอะไร
อะไรครับผม
พ่อกับป๊าป๊าหรือเปล่าหรือพ่อกับ daddy
แล้วแต่ลูกจะเรียกแล้วกันลูก
เออ
ลูกยังพูดไม่ได้เลยตอนนี้
คุณอยากให้ลูกพูดได้ไหม
<laughs> ลูกยัง
เออ
ลูกยังฝึกภาษาอยู่
อืม
เออ
อืมใช่ครับ
ต้องสอนอ่ะคำแรกที่อยากสอนให้ลูกพูดคำคำแรกคือคำอะไรก่อน
อยาก คำแรก
คำแรกเหรอ พูดชื่อตัวเองให้ได้ก่อน พูดว่าหนูชื่อคุณหนูครับนี่ต้องแทนตัวเองว่าหนูนะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นหนูไง
เจนต้องทำให้ดูก่อนดิ
ฉันไม่ใช่หนู
เอาลองให้ให้ลูกไงลูกจะได้จำไงลูกจะได้จำเออ
เอา เออเออคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสอนให้ลูกพูดไง
ไม่เป็นไรผมสอนลูกไหว้คนแล้วผมสอนลูกให้มีมารยาททาง
อ่า
เอ
สังคมแล้ว
เ
อ
แต่ผมผมกับโฟนนี่จะเป็นแนวที่แตกต่างกันนะ
ออ อืม
ผมผมนี่จะเป็นแนวแบบตามใจลูก
เออ
ใช่แต่โฟร์ทนี่จะเป็นแนว เรียกว่าอะไรค่อนข้างเข้มงวด
อ่า
อืมใช่
ก็ต่างกันเลยพ่อกับแม่
ต่างกันต่างกันต่างกันใช่
เออ
คนละ vibe
เลี้ยงเลี้ยงลูกต่างกัน
ครับผมแต่ลูกรักผมกว่าแน่นอน
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราถามนี่เรื่องนิดนึงเรื่องความฮิตของเราเรียกว่ากระแสความฮิตของเรา
<laughs> หลงตัวเองไป อะไรนะ กระแสความมิตร
เออความฮิตความปังของเราเออ
อ๋อความฮิต ล้อล้อ
ความฮอตของเราเนี่ยเออไม่ว่าทำอะไรคนก็จับจ้องพอเออเดี๋ยวเขาเรื่องโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการดูแลในการเล่นโซเชียลยังไงอะ
ล้อ เออเออก็ก็ไม่ได้ฮิตอะไรขนาดนั้นหรอกครับเออโอ้ยเขินเลย
ไม่ว่าเออไม่ว่าเราโพสอะไรไปอะไรมันคนจะแบบว่าเออคอยจับจ้องแบบว่าเจมีไนน์จะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เออ ก็มันก็มีทั้งเออคือโซเชียลมันก็มีสองแง่สองง่ามอยู่แล้วก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ใช้ให้ดีอะครับก็แล้วแต่ว่าบริบทของเราจะเป็นยังไงแต่ว่าเอ่อบริบทของผมในแต่ละอย่างที่ผมโพสต์ลงไปมีแต่ความหวังดีและความนู่นนี่ทั้งนั้นใช่ก็ก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแล้วกัน
เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมเจมีไนน์ในการที่จะโพสต์ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมต้องกรองมากขึ้นไหม
อะไรครับผม
เรื่องความความที่คนคน
ก็ คือคือคือก็เรียกว่าอะไรก็รู้อยู่แล้วว่าเอ่อต้องระมัดระวังตัวในการในการเอ่อใช้โซเชียลครับ ทุกคนแหละมันมันเอ่อมันเป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสื่อกลางที่เราจะสามารถ communicate กับคนเยอะมากๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่นแหละก็มันมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆก็หวังว่าตอนนี้จะดีขึ้นแล้วครับผม
เวลาเจอกระแสตีกลับมาแรงๆตั้งรับไหวไหม
ไหวครับผม
อืม
อืมอืมอืมก็คือไหวนี่คือไม่ได้ชินนะแต่หมายถึงแบบไหวนี่คือก็พยายามปรับปรุงจากจากสิ่งที่ตัวเองทำพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มันก็มีคือ คือผมก็ยืนยันอะยืนยันอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมทำอะไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีออกไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
คืออ่ะบางทีก็อาจจะมีคิดน้อยไปบ้างหรือว่าอาจจะมีแบบ เอ่อทำผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็คือเรียกว่าอะไรแต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าไม่ได้มีเจตนาที่อะไรไม่ดีจริงๆนะอืม
มีน้อยบ้างไหมเจมีไนน์มีน้อย
อะไรผม
หน่อยไหมหน่อย
บ้างไหม
มีนอยบ้างไหมเหรอ
บางทีเราเป็นคนเราเราเป็นคนหวังดีอะนะที่อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเออพอมันมาอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้ว เออ คือ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดครับผม อืมมันไม่มีทางที่เอ่อจะมีคนรักเราหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเออมันเป็นไปไม่ได้ก็แต่ละคนก็มีความคิดของเราที่แตกต่างกันไปก็ แล้วแต่ว่าคนจะคิดกับเรายังไงแต่ผมแค่ เอ่อบอกไว้ตรงนี้แล้วกันว่าผมไม่ได้คิดร้ายกับใครแล้วไม่ไม่เคยไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ไม่ดีอ่ะอืมใช่ก็เราบังคับคนอื่นว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เราเชื่อต่อไปว่าเออแบบนี้ดีแล้วแบบนี้ดีแล้ว
ฝากงานซีรีส์หน่อยเห็นบอกว่าถ่ายมาครึ่งเรื่องแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ The Dark Dice ครับผมกำลังเอ่อถ่ายอยู่เลยก็จะเป็นเอ่อซีรีส์แนวแบบพวก Adventure หน่อยจะมีเกมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอ่ออีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวก็จะถ่ายเสร็จแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ The Dark Dice ปีนี้ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ถ่ายสิเดี๋ยวก่อนแต่แต่ไม่อยากเออเนี่ยยังไม่อยากติดไมค์
แป๊บนึงจะให้ไปก่อน